ให้ช่วยกันสร้างศาลา แล้วก็ได้ร่วมใจกันฉลองศาลา ถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์ โดยมีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน นับว่าเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่เลยทีเดียว บัณฑิตผู้มีปัญญาก็จะเป็นอย่างนี้แหละ จิตใจจะมีแต่ความใสสะอาดบริสุทธิ์ รักในการสั่งสมความดีเป็นชีวิตจิตใจ เมื่อได้ฟังพระธรรมเทศนาของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว แม้แค่เพียงเล็กน้อย ก็สามารถ ทำใจให้หยุดนิ่ง จนกระทั่งได้ดวงตาเห็นธรรม เป็นพระอริยบุคคล ในบวรพระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้น เมื่อพวกเราทราบอย่างนี้แล้ว พึงหมั่นทำกุศล สร้างบุญบารมีให้เป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ โดยทำตามแบบอย่างของบัณฑิตในกาลก่อน ไม่ว่าจะเป็นการให้ทาน การรักษาศีล และการเจริญภาวนา เพื่อชำระกายวาจาใจของเราให้สะอาดบริสุทธิ์ผุดผ่อง เพื่อที่จะเป็นหนทางไปสู่ ความหลุดพ้น เข้าถึงความสุขภายใน จนกระทั่ง สามารถกำจัด มลทินภายในใจของเราให้หมดไปได้ ดังนั้น อย่ามองข้ามในการสั่งสมบุญ ถึงแม้ว่า จะเป็นบุญเล็กน้อยก็ตาม ให้ขวนขวายทำอย่าปล่อยผ่านกันนะจ๊ะ ในที่สุดนี้เนี่ย หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่าน ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ มีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่าง ไม่รู้จักหมดจากสิ้น ให้มีสุขภาพพรานามัย สมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอด ทั้งทางโลกและทางธรรม ให้เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
คุณรู้ไหมทำไม มนุษย์ทุกคนซึ่งเป็นพี่น้องกัน เหมือนนกที่ฟักออกจากไข่รังเดียวกัน เราได้หายใจอากาศเดียวกัน อยู่ตลอดเวลา
เราดื่มน้ำจากฟ้าเดียวกัน มองดูตะวันก็ดวงเดียวกัน และอยู่รวมกันในโลกใบนี้ ตั้งแต่เกิดมา จนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต